คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราจะพาไปส่องลุคของคิมเบอร์รี่ในวันที่ถูกหมากปริญเนี่ยขอแต่งงานนะคะ บอกเลยว่าหรูหราตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะ พร้อมกับพาไปส่องราคาแหวนมั่น ห้ากะรัตนะคะ ต้องบอกเลยว่าเลอค่าแล้วก็สมฐานะมากๆค่ะ ต้องบอกว่าสาวคนนี้นะคะ เธอเนี่ยขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวอีกคนแล้วค่ะสำหรับนางเอกสาวสุดสวยก็คือคิมเบอร์ลี่นะคะ หลังจากที่พระเอกหนุ่มอย่างหมากปริญเนี่ยได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานสุดโรแมนติกณเมืองในฝันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ หลังจากมีการคบหาดูใจกันมาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า แปด ปีค่ะ ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆดาราคนดังในวงการนะคะ แล้วก็แฟนคลับที่ทั้งประเทศต้องบอกเลยว่าลุ้นคู่นี้มันนานมากๆค่ะ จนล่าสุดนะคะวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ อินสตาแกรมก็คือ คิมเบอร์ลี่ Lookbook ยี่สิบสอง เนี่ยได้ออกมาเปิดลุคของสาวคิมค่ะ ในวันที่เธอเนี่ยถูกขอแต่งงานกับความปังตั้งแต่หัวจรดเท้าบอกเลยว่าสมฐานะจริงๆค่ะ ทั้งชุดทั้งรองเท้ากระเป๋ารวมไปถึงเครื่องประดับที่เธอเลือกมาใส่ในวันนั้นเนี่ยล้วนเป็นของแบรนด์เนมที่แบบแบบว่า high-end สุดๆค่ะ แพงมากๆแล้วก็หรูหราแบบจุกๆเลยทีเดียวค่ะ เริ่มจากที่เสื้อ hood นะคะ จากแบรนด์ Dior ค่ะ ก็คือเป็น Dior Chimoir Hood นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ชุดโค้ทของ Dior Coat with Belt นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท กระเป๋า Dior รุ่น Medium Cairo Black Grey นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท แล้วก็รองเท้าแบรนด์ New Balance อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ต่างหูแบรนด์เนม Cartier ค่ะคุณผู้ชมค่ะ รุ่นก็คือเป็น Yellow Gold Diamond นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ทีนี้ค่ะต้องบอกว่า หลายๆคนสนใจมากๆในส่วนของแหวนมั่นค่ะ ที่หมากเนี่ยมอบให้กับสาวคิมนะคะ ประดับด้วยเพชรเม็ดกลมนะคะ เม็ดเดี่ยวเม็ดใหญ่เลย แล้วก็ล้อมรอบด้วยเพชรเม็ดเล็กๆๆๆๆอีกมากมายเลย เพิ่มความระยิบระยับอีกหนึ่งระดับนะคะ ด้วยการฝังเพชรไปที่ตัวเรือนด้วยนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าออร่าความวิบวับเนี่ยโอ้โหกระแทกสายตาสะดุดสายตาจริงๆค่ะ ทำให้หลายๆคนเนี่ยหยุดมองแล้วก็โฟกัสไปทันทีนะคะ ต้องบอกว่าแบรนด์แหวนค่ะ เป็นแบรนด์คนไทยนะคะ ก็คือ Venus Diamond เป็นร้านเดียวในประเทศไทยที่บริหารงานเนี่ยโดยนักอัญมณีศาสตร์จาก จี ไอ เอ ค่ะ แล้วก็เปิดมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งมีน้ำหนักไม่มากค่ะ ห้ากะรัตคุณผู้ชมค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท โดยมีความพิเศษก็คือสามารถถอดเพชรออกมาทำเป็นจี้เพชรห้อยคอได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ หลายๆคนก็เลยจับจ้องนะคะ โอ้โหว่าเพชรเนี่ยมันตาแบบเห็นแล้วมันสะท้อนสายตา มันสะดุดสายตามากจริงๆนะคะ เพราะใหญ่มากค่ะ เรียกได้ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยหรูหราเอาการนะคะ เอาเรื่องเลยทีเดียวค่ะ ตั้งแต่เครื่องประดับไปจนถึงเพชรเม็ดโตที่หลายๆคนโฟกัสกันนะคะ และนี่คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม